สวัสดีค่ะ มาดูน้องทับทิมตอนค่ำนะคะ เราก็นะได้เอาหญ้านะคะ มาให้น้องทับทิมกินนะคะ คะแนนที่คุณแม่ๆเติมให้นะคะ เราก็ได้เติมน้ำมันไปตัดหญ้ามาให้น้องทับทิมทานนะคะ น้องทับทิมก็ทานอย่างอร่อยอร่อยนะคะ น้องทับทิมอายุ 9 ปีจ้า อยู่สวนช้างกระทิงลายนะคะ นี่นะคะ น้องทับทิม ก็ยืนทานหญ้าอยู่นะคะ คะแนนที่ได้ค่ะ น้องช้างของเราก็ตกงานด้วยนะคะ ปีกว่าค่ะ ทานอย่างอร็ดอร่อยเลยนะคะ น้องทับทิมของเรา น้องทับทิมไปดู น้องทับทิมจะเอาไปหญ้าไปกินนะคะ ก็หักกินใบก่อนนะคะ น้องทับทิม น่ารักนะคะ นิสัยดีค่ะ น้องทับทิมของเราอายุ 9 ปีจ้า ก็ทานหญ้าที่แม่ๆเติมคะแนนให้นะคะ ก็ได้ไปเติมน้ำมันรถไปตัดหญ้ามาให้น้องทานนะคะ ก็ขอฝากช่องน้องใหม่ของเราด้วยนะคะ ทับทิมชาแนลค่ะ เพจของเราก็ช้างเราเองน้องทับทิมพี่ดาวใจนะคะ ขอฝากติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ